เอา หลังจากม้วนแล้วเด้อพี่น้อง ม้วนแล้วแล้วเราก็สิมาตัด มาตัด ใช้มีดตัด ตัดข้างในแล้วเรียบร้อย บัดนี้เราสิตัดทางนอกบัดนี้ ตัดทางนอกนี่สิใช้มีดตัดเล็บ เพราะว่ามีดตัดเล็บมันตัดได้ดีกว่า มัน มันสั้น คันใช้มีดตัดนี่ คันใช้พร้าใช้นั่นนี่มันยาก เราต้องใช้มีดตัดเล็บหนีบออก ตัดเทื่อละเส้น ตัดเทื่อละเส้น ตัดจนกว่าสิเบิด บางเส้นแทบสิบ่ได้ตัด มันสั้นหลาย ฮอดบ่ได้ตัดละ บางเส้นมันสั้นพอดีคัก เฮาได้ต่ออยู่สองเส้น มันบ่ถึง คันมันว่างเส้นเดียวนี่ เฮาบ่ต่อก็บ่เป็นหยัง เฮาม้วนข้ามไปเลย เฮาขัดไปแล้วก็ม้วนข้ามไป คันมันหลายเส้น <coughs> สองเส้นสามเส้นนี่ เวลาเฮาไปพับมันสิดีดออก <coughs> บ่ได้ คันมันหลายเส้นติดต่อกัน คันหลายเส้นอยู่คนละหม่องแท้บ่เป็นหยัง สามเส้นสี่เส้นก็อย่า แต่ขอให้มันอยู่คนละหม่อง มันบ่เป็นหยัง แต่ว่าคันอยู่ติดต่อกันเรียงกันเลยนี่บ่ได้ คันเราข้ามมันสิหลุด เวลาเราไปพับนี่ปากมันสิหลุด หม้องม้วน พูดถึงว่าทางด้านที่พับเข้าทางใน แต่ว่าคันด้านที่เราออกนอกนี่ <coughs> บ่อยากให้ข้ามพี่น้อง เพราะว่ามันสิบ่งาม ต้องต่อตอก ตอกไม้มาใส่ คือจั่งเฮ็ดให้เบิ่งหว่างต้นคลิป เรียบร้อย อันนี้ปากมันสูงมันต่ำ มันมีหม้องปากสูงปากต่ำ เวลาเราพับเข้าไปนี่มันบ่อันนั้นกันปานใด บ่เพียงกันก็อย่ามันอยู่ทางใน สีดน้ำใส่อีก คันเราบ่สีดน้ำใส่เดี๋ยวมัน เวลาเราพับตอกสิหัก สีดน้ำใส่มันเปียกจักหน่อย ทางด้านนี้ลายสองยืนอยู่ทางนอก ด้านนี้เป็นลายอ่างเวียน เราสิเอาเข้าทางใน เอาเข้าทางในเราก็พับ พับด้านนี้เข้าไปโดยเอากึ่งกลางนี่เป็นเกณฑ์ พับเข้าไปเลย คันตอกพวกไม้บงไม้ ไม้ที่บ่เหนียวนี่ เวลาพับนี่ก็ให้ระวังมัน มันสิตอกสิหัก ต้องใส่น้ำให้เปียกๆ คันบ่แม่นตอกไม้ไล่ อันนี้ตอกไม้ไล่มันก็ ก็ ก็สิไคกว่าตอกซุมไม้บงไม้ไผ่อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกณฑ์มันก็อยู่วางนี่ เกณฑ์พับทางกลางมันสิอยู่นี่กึ่งกลางพอดี เราก็พับ ค่อยพับไป ให้กึ่งกลางลูกศรนี่เนี่ย กึ่งกลางลูกศรนี่อยู่รอย อยู่ อยู่ฮอยพับเฮาพอดี <coughs> พับตามฮอยกึ่งกลางลูกศร ต้องให้มันได้แนวเดียวกัน <coughs> พอเราจอด เราบีบให้มันจอดรอบกันพอดีแล้วครับ เราก็มารีด รีดให้มันเรียบ รีดให้มันปากมันเสมอกัน เราก็มาตึงข้างในออก ตึงข้างในออก ตึงออกมาก็สิประมาณนี้ ตัวนี้มันสิพ้นกันแน่ก็อย่าหัวมัน คันตัวในกายตัวนอกบ่เป็นหยัง คันตัวในหลุด คันตัวในหลุดตัวนอกเข้าไปนี่สิบ่ดี เวลาเรา เวลาเราเย็บนี่ มันเย็บสิบ่ถูกตัวใน แต่ว่าคันมันกายไปจั่งซี้บ่เป็นหยัง คันมันกายมามันเหลือมาจั่งซี้บ่เป็นหยัง แต่ว่าคัน คันตัวในนี่มันหลุดเข้าไปนี่ หลุดขอบตัวนี้เข้าไปนี่ เวลาเราพับแล้วเราไปเย็บนี่ มันสิบ่ มันสิเย็บบ่ติดตัวใน เราก็มากะเอาบัดนี้เราสิพับลายใด พับลายนี่เราก็พับเลย พับไปให้มันได้คล้องกัน ให้มันได้ลายลูกศรอันลายสองนอนเรานี่แหละเป็นเกณฑ์ เราสิเอาลายใดเป็นพับไปตามแนวลายเอาแดง เราก็เอาตามลายนั้น เราก็ตกแต่งให้มันได้ตามที่เราต้องการ ก็สิออกมาประมาณนี้ เราก็มาแต่งเอา ให้ปากมันกับก้นมันเสมอกัน ทั้งปากกับทั้งนี้ให้มันเสมอกัน ตึงใส่กันได้ โหบใส่กันได้ คันทางใดมันตึงมันโหบก็เฮาก็แปลงใส่ให้มันได้ทรงให้มันใกล้เคียงกัน คันมันหนีกันมัน มันสิบ่งาม สำหรับวิธีเอาทรงมัน ออกมามันสิเป็นจั่งซี้ ติบเข้า เอ่อ ตัวนี้มันสิเป็นโต เอ่อ อันนี้มันสิเป็นโต อันที่สานต่อไปนี่สิเป็นฝามาสูบเส้นนี้ ตัวนี้เป็นโต แต่งเฮาแปลงเอา อยากได้แบบใดเฮาก็แปลง ให้มันได้ทรงตามที่เฮาต้องการ ถ้ามันเป็นขนเป็นหยังเฮาก็ตัดออกเอา นี่ คันเฮา เนี่ย อัน คันเฮาปีน ปีนทั้งอัน เวลาเฮาสิจอด เฮาเอาอัน ทางด้านที่เฮาก่อหั้นเฮาออกนอก เวลาเฮามาพับแล้วมันสิ <coughs> มันสิรู้สึกว่าปากมันอ้อม เนี่ยปากมันสิอ้อมๆ คันเฮาปีนทางนั้นออกนอก ทางลุ่มขึ้นออกนอกหั้น เวลาเฮามาพับมันสิปากบาน กระติบข้าว ก็ให้สังเกตเบิ่งกันพี่น้องเฮ็ดก็ได้ ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด เฮาก็เฮ็ดไปนำ หาประสบการณ์ไปนำ เฮ็ดไปตัวใดมันเป็นจั่งใดมันนั่นเฮาก็แก้ไข จนกว่ามันสิออกมาดีตามที่เฮาต้องการ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนพับ ตอนตัด ตอนตัดส้นตอกแล้วก็พับ ตึงพับให้พี่น้องเบิ่ง ขอจบไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ